ทราบจากคุณสุทัศน์
ที่บริเวณชั้น 3 ลานกิจกรรม ห้างสรรพสินค้าสุนีทาวเวอร์ นายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการแถลงข่าว งานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานีครั้งที่ 13 โดยมีนางสุนีตรียางกูลศรีประธานบริหารบริษัทในเครือก้าวหน้ากรุ๊ป นายทัศพลเรืองศิริ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี และภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชน ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก งานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานีครั้งที่ 13 ในปีนี้ จัดขึ้นภายใต้ธีม Book Carnival ระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 สิงหาคม 2567 ณ ห้างสรรพสินค้าสุนีทาวเวอร์ โดยสมาคมผู้จัดพิมพ์ และจัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย นำคาราวานสำนักพิมพ์ชั้นนำกว่า 120 แห่ง มาจัดแสดงหนังสือและจำหน่ายในราคาลดพิเศษสุด อาทิ สำนักพิมพ์มติชน สำนักพิมพ์ C1 อมรินทร์บุ๊ก แปลนฟอร์คิด นานมีบุ๊ก สถาพรบุ๊ก สำนักพิมพ์แสดงดาว และอีกหลากหลายสำนักพิมพ์ นักอ่านชาวอุบลห้ามพลาด ช็อปสนุกกับหนังสือเล่มโปรด กับโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมจากสำนักพิมพ์ต่างๆ พร้อมเพลิดเพลินกับกิจกรรมสาระและความบันเทิงมากมาย งานสัปดาห์หนังสือที่ไม่ได้มีแค่หนังสือ ครั้งแรกในอุบลราชธานี กับการเนรมิตอาณาจักรดอกไม้ Sister Flower สุนี ซึ่งผู้เข้าร่วมงานจะได้ท่องไปในสวนไม้ดอกไม้ประดับประดิษฐ์ พร้อมถ่ายภาพสวยๆ กับจุดเช็คอิน สนุกกับการท่องจักรวาลเรืองแสง ที่ผู้เข้าร่วมงานจะได้ตื่นตาตื่นใจ ท่องไปในอวกาศ ชมดอกไม้เทียนเรืองแสง จากสวนสัตว์อุบลราชธานี เทียนเรืองแสงจากททท.และชมนิทรรศการภาพเรืองแสง ที่จะเล่าเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี ผลงานภาพวาดของทีมเยาวชน และนักศึกษาอุบลราชธานี ที่ร่วมประกวดชิงทุนการศึกษา อีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษในงาน Book Carnival ปีนี้สุนีทาวเวอร์ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 10 และการท่องเที่ยวอุบลราชธานี จัดอุบลโคตรน่าเที่ยว เที่ยวสุขกายอย่างสุขใจ ซึ่งเป็นการชวนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในเส้นทางอีสานใต้ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งผู้เข้าร่วมงานจะได้พบปะกับผู้ประกอบการโรงแรมที่พัก รีสอร์ท คาเฟ่ การนวดเพื่อสุขภาพ การท่องเที่ยว การจำหน่ายสินค้าและบริการ ในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ จากหน่วยงานและองค์กรที่มาร่วมภายในโซน อุบลโคตรน่าเที่ยว เที่ยวสุขกายอย่างสุขใจ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งเนื้อหาและวิธีการนำเสนอ การจัดนิทรรศการการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และนันทนาการ กิจกรรมอบรมสัมมนาการฟังบรรยาย การปาฐกถาเสวนาเป็นต้น พร้อมกันนี้สุนีทาวเวอร์โดยบริษัทสินทรัพย์ก้าวหน้าจำกัด ร่วมกับผู้สนับสนุนจัดมอบทุนให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนนำไปซื้อหนังสือเข้าห้องสมุดจำนวน 20 แห่ง แห่งละ 10,000 บาท รวมมูลค่า 200,000 บาท และส่วนหนึ่งจะเป็นทุนสำหรับจัดซื้อหนังสือในกิจกรรมธนาคารหนังสือ ซึ่งได้จัดตั้งแต่ปี 2561 โดยยังคงดำเนินกิจกรรม สร้างเสริมการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งการจัดงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และครั้งนี้ได้เดินทางมาถึงครั้งที่ 13 โดยความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนพี่น้องชาวอุบลราชธานี ที่มุ่งหวังสร้างเมืองอุบลคนมักอ่าน และเพื่อส่วนหนึ่งในการรณรงค์เพื่อสร้างเสริมการอ่านอย่างยั่งยืน